บกวประเด็นขอเสนอเจาะแท็กติกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่เมื่อเหล่าทีมดังเล่น Invert เพื่อชูปีกนะครับแผนการเล่น Inverted Fullback นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับศึกพรีเมียร์ลีกนะเพราะอันที่จริงเนี่ยเป๊ปกวาร์ดิโอลาเขานำมาใช้ตั้งแต่ปีแรกๆที่คุมแมนซิตี้แล้วนะครับหรือจะเป็นที่ผ่านๆมาหลังจากนั้นมิเกลอาร์เตต้าใช้กับอาร์เซนอลมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อด้วยลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปก็มีสเปอร์ของอันเก้ปอสเตโคกรูก็ใช้แต่จุดที่น่าสนใจก็คือ หก ทีมดังในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้มีการใช้รูปแบบ Inverted Fullback กันหมดเลยครับบางทีมก็ทำตลอดทั้งเกมบางทีมก็ทำบางจังหวะแต่เห็นได้ชัดว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนนะครับและแทบจะเป็นเทรนด์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้เรามาวิเคราะห์กันหน่อยครับว่าทำไมตอนนี้เทรนด์ Inverted Fullback ถึงได้ฮิตขนาดนี้ครับเริ่มจากแชมป์เก่าแมนซิตี้นะครับพวกเขาเคยเป็นผู้บุกเบิกในอังกฤษก็จริงแต่ปีที่แล้วอ่ะไม่ได้เล่นแผนแนวนี้นะปีก่อนซิตี้เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับตอนบุกเนี่ยจะให้แบ็คขวาอย่างคลายวอลเกอร์เติมสูงขึ้นไปเป็นปีกขวาและฟิลโฟเดนที่ยืนเป็นปีกขวาอยู่ก่อนแล้วเนี่ยเขาจะขยับเข้ามาอยู่ตรงกลางเพื่อเกิดสถานการณ์กองกลางตัวรุกสองคนบางครั้งโฟเดนก็เล่นกับเควินเดอบรอยบางครั้งก็เป็นฟิลโฟเดนกับฮูเลนอาวาเรสส่วนยอสโกกวาดิโอนที่เป็นแบ็กซ้ายนะครับตอนที่บิวอัพเกมบุกและวอลเกอร์ดันสูงขึ้นไปเนี่ยกวาดิโอนจะขยับเข้ามาเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายแทนปรับมายืนหลังสามตอนบุกด้วยแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง และจังหวะเกมรับเนี่ยถ้าเสียบอลเมื่อไหร่วอลเกอร์ค่อยถอยไปยืนแบ็กตามเดิมกลับไปยืน back four เหมือนเดิมปีนี้เป๊ปมาแผนใหม่ครับ Inverted Fullback อีกครั้งพวกเขาจะเล่นเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง จังหวะบิวอัพเกมรุกเนี่ยจะให้แบ็กขวาดาวรุ่งอย่างริโก้ลูอิสนะครับหุบมายืนเป็นมิดฟิลด์ตอนบุกพวกเขาเล่นเหมือนแผน สาม สี่ สาม diamond ครับโดยมิดฟิลด์ที่ยืนตัวต่ำสุดเป็นมาเตโอโควาซิชมิดฟิลด์ตัวกลางเยื้องซ้ายเป็นเควินเดอบรอยมิดฟิลด์ตัวกลางเยื้องขวาเป็นลูอิสและมีเบร์นาโดซิวายืนเป็นกองกลางตัวรุกข้างบนใช้มิดฟิลด์ถึงสี่คนยืนแบบข้าวหลามตัดเลยนั่นเองไอเดียของเป๊ปก็คือพอเล่นแบบนี้มันคือการ overload ยันแดนกลางเลยครับมีนักเตะมิดฟิลด์ถึงสี่คนเป็นการบีบให้คู่ต่อสู้เนี่ยต้องตั้งแผงเกมรับแบบกระจุกตรงกลางสู้ถ้าไม่กระจุกตรงกลางสู้โดนซิตี้แทงหลุดแน่นอนและพอคู่ต่อสู้มากระจุกกันตรงกลางเยอะแบบนี้มันก็จะเป็นการเปิดพื้นที่ด้านข้างให้ปีกได้เกิดสถานการณ์ดวลหนึ่งต่อหนึ่งเรียกว่าแผนเนี้ยมันทำให้เชเรมี่โดกูแล้วก็ซาวินโยเด่นมากๆเลยครับเพราะพวกเขาทั้งคู่เนี่ยเลี้ยงกินตัวได้เก่งอยู่แล้วบางจังหวะพอเพื่อนไป overload ตรงกลางหมดพวกเขาก็เลยเลี้ยงจี้หาฟูลแบ็กแบบตัวประกบแค่คนเดียวได้เลยครับทีมต่อมาที่เล่นแผนนี้เป็นประจำและทำตลอดตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนะครับก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์แต่ของสเปอร์เนี่ยจะใช้ Inverted Fullback สองข้างเลยครับจังหวะที่บิวอัพเกมรุกเนี่ยเปโดปอโรแล้วก็เดสตินีอูโดกี้จะขยับเข้ามายืนเป็นมิดฟิลด์ซึ่งเมื่อรวมกับคู่เซนเตอร์มิกกี้ฟานเดอร์เฟนกับคริสเตียโนโรเมโรและอีฟบิซูมาที่เป็น holding midfield แล้วจะทำให้สเปอร์มีพื้นที่ตรงกลางสนามถึงห้าคนเลยทีเดียวไอเดียของสเปอร์ก็เหมือนซิตี้เลยครับคืออัดตรงกลางมาให้เยอะที่สุดเพื่อให้คู่ต่อสู้รับแคบและไปเชิดชูปีกเต็มที่เราได้เห็นนักเตะใหม่อย่างวิลสันโอโดแบร์เนี่ยเล่นเด่นมากครับทางกราบซ้ายย้ายมาแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็เล่นดีซะด้วยแต่ส่วนหนึ่งก็คือแผนของเขาเนี่ยเอื้อให้ปีกสไตล์เลี้ยงจี้แบบโอโดแบร์แจ้งเกิดจริงๆครับส่วนฝั่งขวาเบรนแนนจอห์นสันอาจจะไม่ใช่ประเภทตีนตะขอเลี้ยงจี้ขั้นเทพแต่สปีดต้นของเขาก็จัดจ้านสามารถกดดันแบ็คคู่ต่อสู้ได้เช่นกันหรือบางจังหวะสเปอร์ก็จะให้ซนฮึงมินที่เป็นกองหน้าฉีกไปยืนซ้ายทีขวาทีเพื่อคอยดึงตัวประกบด้วยครับอีกทีมที่เล่นชัดเจนก็คือเชลซีของเอนโซมาเรสกานะครับเขาทำแบบนี้ตั้งแต่คุมเลสเตอร์ซิตี้ส่วนเวอร์ชันเชลซีนัดล่าสุดมาแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับจังหวะบิวอัพเกมรุกจะให้แบ็คขวามาโลกุสโตหุบเข้ามายืนกองกลางกับมอยเซสไกเซโดเพื่อให้เอนโซเฟร์นันเดสนะครับดันสูงไปเล่นเป็นกองกลางตัวรุกร่วมกับโคพาเมอร์ส่วนด้านหลังครับก็ปรับไปยืนเป็นสามเซนเตอร์เอาคูคูเรย่ามายืนเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายเกมบุกของเชลซีจะเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ช่วงบิวอัพนะครับซึ่งแผนของมาเรสกาก็ใช้ตรงกลาง สี่ คนเช่นกันกุสโตไกเซโดเอนโซพาเมอร์อันนี้นับเฉพาะมิดฟิลด์นะครับยังไม่ได้นับรวมกองหลังอีกไอเดียก็เหมือนสเปอร์เหมือนซิตี้เลยครับ overload กลางให้คู่ต่อสู้รับแคบแล้วก็โจมตีริมเส้นแบบทันท่วงทีเพื่อให้ตัวประกบน้อยที่สุดนี่คือเหตุผลเลยครับที่ว่าทำไมโนนี่มาดูเอเคได้เลี้ยงจี้ดวลหนึ่งต่อหนึ่งตลอดเวลาในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันและเขาก็ยิงแฮตทริกได้ด้วยแต่ของเชลซีเนี่ยอาจจะต้องแก้ฝั่งซ้ายมิคาโลมูดริกนะครับยังไม่ปังสักเท่าไหร่ถ้าตัวจริงเป็นเปโดรเนโตอาจจะเนียบกว่านี้ได้ครับส่วนทีมที่เล่นแผนนี้เหมือนกันแต่ไม่ได้ทำตลอดทั้งเกมนะครับก็จะมีอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดเริ่มจากอาร์เซนอลก่อนนะครับตอนฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พวกเขาเล่นแผนนี้ทุกนัดเลยครับจากนั้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เล่นครึ่งซีซั่นแรกและครึ่งซีซั่นหลังเติมแผนอื่นเข้าไปส่วนซีซั่นนี้นะครับตอนปรีซีซั่นก็มีเล่นและดูมาจนถึงเกมเปิดฤดูกาลนัดหนึ่งนัดสองก็จะเห็นว่าพวกเขาเล่นได้หลากหลายแผนมากใน เก้าสิบ นาทีต่อแมตช์เนี่ยจะต้องมีเล่น invert เข้ามาบางเกมก็หนึ่งในสามของเกมบางเกมก็สองในสามของแมตช์นั้นอย่างนัดล่าสุดนะครับเจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยพวกเขาใช้ยูเลียนทิมเบอร์นะครับโยกไปยืนเป็นแบ็กซ้ายเพื่อแก้ทางความเร็วริมเส้นของแอสตันวิลล่าหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลใช้เป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกตลอดบางจังหวะทิมเบอร์ก็จะยืนเป็น inverted ครับเพื่อบิวให้กลางแน่นและเปิดโอกาสให้ปีกสองข้างบูกาโยซาก้ากับกาเบรียลมาติเนลลี่ได้จู่โจมแบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่ถามว่าอาร์เซนอลเล่น invert ตลอดเวลาไหมก็ต้องบอกว่าไม่นะครับบางจังหวะพวกเขาก็ให้ทิมเบอร์ยืนเป็นแบ็คปกติเลยแล้วก็ดันเบนไว้ขึ้นไปช่วยด้านบนบ้างโดยหวังให้บูกาโยซาก้าสามารถหุบเข้าไปโจมตีพื้นที่สุดท้ายได้มากขึ้นครับเรียกว่าอาร์เซนอลเล่นแผน invert ไหมใช่แต่ไม่ตลอดเวลาครับเป็นแบบนี้ตั้งแต่ครึ่งซีซั่นหลังปีก่อนแล้วโทมิยาสึโดนจับไปยืนแบ็กซ้ายก็มีทั้ง invert แล้วก็ยืนเป็นแบ็กปกติแนวทางเนี้ยจะคล้ายลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตครับที่มาหลากหลายแผนมากเกมเดียวสามารถเล่นได้ สามถึงสี่ แผนเลยทีเดียวบางจังหวะนะครับลิเวอร์พูลก็เล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับคู่กลางรับเป็นกราเฟนแบกกับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์บางจังหวะก็ให้กราเฟนแบกห้อยต่ำคนเดียวแล้วดันแมคคาลิสเตอร์ขึ้นไปช่วยโดมินิกโซโบสไลทำเกมปรับไปยืนเป็น สี่ สาม สาม แต่ก็มีอีกหลายจังหวะครับที่บิวอัพแบบ Inverted Fullback โดยให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหุบเข้ามายืนเป็นกองกลางร่วมกับกราเฟนแบกเรียกว่ามีความหลากหลายสูงมากๆนะครับและมาแนวทางเดียวกับอาร์เซนอลก็คือปรับหลายแผนระหว่างเกมส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากนะครับพวกเขาอาจจะไม่ได้มีปริมาณ invert จ๋าเท่ากับซิตี้สเปอร์เชลซีแล้วก็ไม่ได้ผสมบ่อยๆเหมือนอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลแต่ถามว่ามีจังหวะที่เล่น invert บ้างไหมก็ต้องตอบว่ามีครับโดยสองนัดแรกเนี่ยบรูโน่แฟร์นันส์จะโดนจับไปยืนเป็น false nine บางจังหวะบรูโน่นะครับจะชอบถ่างตัวเองไปยืนฝั่งซ้ายเพื่อเปิดทางให้ปีกซ้ายอย่างแรชฟอร์ดสามารถวิ่งตัดเข้าไปตรงกลางได้มากยิ่งขึ้นหวังใช้ speed นั่นเองจังหวะที่บรูโน่ถ่างมายืนซ้ายเนี่ยแบ็กซ้ายอย่างดิโอโกดาโลก็ไม่จำเป็นต้องยืนชิดเส้นเสมอไป สามารถหุบเข้ามายืนตรงกลางเพื่อช่วยคาเซมิโร่กับคอบบี้เมนูบิวอัพได้เช่นกัน เห็นได้ชัดว่าแม้แมนยูจะทำไม่บ่อยไม่ทำตลอด แต่ก็มีทำให้เห็นบ้างเช่นกันครับสำหรับยูไนเต็ดนะครับผมคิดว่าเขาทำเพื่อให้มันยืดหยุ่นตอนนี้กับสถานการณ์เวลานี้ตอนที่กองหน้าตัวเป้าอย่างราสมุสฮอยลุนยังไม่กลับมา แต่เมื่อขุมกำลังสมบูรณ์นะครับจะยังเล่นแบบนี้ไหมก็ต้องดูกันต่อไป อาจจะเล่นแบบผสมก็ได้ หรืออาจจะไม่เล่นเลยก็ได้ แต่ที่เหลืออีก ห้า ทีมผมเชื่อว่าจะมีทิศทางใช้ Invert สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างต่อเกม หรือไม่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเกมไปอีกยาวๆ เพราะทีมเหล่านั้นดูมีไอเดียโจมตีแบบปั้นปีกที่จ๋ามากๆเลยนะครับไอเดียของแผน Invert เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังคือถ้าปีกคุณเก่งมากเลี้ยงจี้เก่งมากสร้างสถานการณ์กดดันฟูลแบ็กได้เก่งมากก็ต้องพยายาม overload แดนกลางเพื่อให้ปีกมีตัวประกบน้อยที่สุดนี่คือเทรนด์ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมไหมก็ต้องดูกันต่อไปแต่นับเป็นการเปิดฤดูกาลที่แต่ละทีมศาสตร์แท็กติกศาสตร์ปรัชญากันเข้ามาแบบชัดเจนมากนะครับซึ่งน่าจะเป็นซีซั่นที่เราต้องดูวิธีการเล่นของบิ๊กทีมแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวครับถ้าเกิดชอบช่วงบก.บอลเดนกับปีเตอร์โบ๊ทแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ